วันนี้ก็มาเจอโยม กำลังเดินทางธรรมสัญจร จะไปไหนโยม
กลับบ้านค่ะ
และมาหาอะไรเนี่ย
มาเอาของเก่ามาขายค่ะแล้วก็จะเก็บขวดค่ะ
ของเก่า อ๋อของเก่ามาขายที่จะเก็บขวดเอามามา
จะขายร้านมาตะกี้นี่เลยมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุยนิดนึงนะ
ได้หกสิบบาท
อ่ะเดี๋ยวโยมมานี่หน่อยนะ
ค่ะ
อันนี้รถโยมใช่ไหม
ค่ะ
เออเอาเอาเอา มา ไอ้โยมมานี่มาเดี๋ยวนั่ง เอาตรงเนี้ยนะแวะ เออเนี่ย
บอดกันหนูบอดเย็บเล็กโรงพยาบาลสระบุรีค่ะ
ตาตาไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นข้างหนึ่ง
อ๋อ ถอดหมวกได้ไหมอ๋อ
ได้ค่ะโทษโทษค่ะ
อืม แล้วเวลาไปคุยถังขยะเราไม่ใส่ถุงมือเหรอ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
แล้วไม่กลัวเชื้อโรคเหรอ
ก็ ไม่เป็นไรค่ะหนูกลับไปล้างมือที่บ้าน
โหกว่าจะกลับไปล้างมือขยี้ตาไปกี่รอบแล้ว
<laughs>
ดีที่ว่ามีภูมิดีถ้าถ้าภูมิไม่ดีเนี่ย
แล้วนี่หนูก็หมากัดด้วย
ติดเชื้อโรค หมากัด
หมากัดแล้วโรงพยาบาลก็ช่วยหนูไง หนูเจ็บเยอะอยู่เนี่ยหมา
กัดนานนี่ยัง
หมาบ่อป่านานแล้วค่ะ
อ๋อแล้วฉีดยาไหม
แล้ว ก็รักษามาจากโรงพยาบาลเลยก็มากินยาก็หายค่ะ
กี่วัน นานเลย
ต้องนานแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วนะ
หลายปีแล้วมั้งคะเนี่ย
อ๋อโหกัดเยอะเลยเหรอ
หายสระบุรี เยอะกันเนี่ยกัดหนูมันมันกัดแขนกัดขาเลย
หมาพันธุ์ไหนอ่ะ
หมาหมาดุหมาก็ซื้อมาเลี้ยงค่ะ
แล้วเจ้าของเอาเห็นไหม
มากัดเวลากลางคืนประมาณสามสี่ทุ่ม
แล้วทีนี้ทำไงถึงถึงเราหนีมันได้
ก็มีคนเห็นพอดีเขาก็ส่งโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
ส่งโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ไปส่งไปหนองแคหนองแคเขาบอกเยอะเขาก็ส่งโรงพยาบาลสระบุรี
แล้วแล้วมันกัดเรา เสร็จแล้วมันหนีไปไหมหรือว่ามันไม่หนี
คนไม่หนีกับหมาก็ก็มันขับหนูจักรยานล้มเลยมันลุมหนูเลยคนก็ผ่านมาเห็น
หลายตัวเลยเหรอ
ค่ะสามตัว
แล้วโยมทำไงทีนี้
ก็มีคนก็ผ่านมาช่วยหนู
อ๋อช่วยไล่หมาไป
เรียกรถพยาบาลอ่าแล้วก็ใช้เรียกใช้เรื่องรถพยาบาล
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกเลย ไปซื้อของเก่าไปไปขายของเก่ามา
ได้หกสิบบาทค่ะเมื่อกี้ในร้านตรงเนี้ย
หกสิบแล้วจะไปทำอะไรต่อหกสิบ
ก็ไปซื้อกินซื้ออะไรของใช้แฟบบุงยาสีฟันอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อเฟบยาสีฟัน
เออเออใช้เองค่ะ
แล้วมีสามีไหม
แฟนไม่มีค่ะ
แต่ไม่มี
ค่ะ
แล้วตอนนี้
ก็มาก่อนนี่มีแต่หนูเลิกกันแล้วว่าหนูเมาล้มค่ะเมาวันหนูเมาล้มมันเดือดกระแทกโดนเหล็ก
ไม่ อ๋อเมื่อก่อน เมาล้มเลยเหรอ
ค่ะเขาเรียกกินปีใหม่
อืม
คนรู้จักกันเขาเรียกหนูกินหนูเมาล้มเองค่ะ
พอไปกิน
ค่ะ
ปกติก็ไม่ค่อยได้กินใช่ไหม
ค่ะปีสองปีแล้วเนี่ย
โอ้
ที่หนูบอด
ไปปีใหม่แล้วกินแล้วล้มเลย
ค่ะเขาเรียกกินเฉยๆหนูขี่เมาล้มแล้วก็ให้ขวดหนูด้วย <laughs> เมาล้มขวดเกิดกระเด็นกระเด็นมาเลย
เสียว่าเหล้าเนาะตา
ค่ะ ค่ะเลือดออกไปกองเลย หนูก็แทกโดนเหล็กพอดีมันตกหลุมหลุมทางทางมันก็ดีกับเหล็กมันมีเหล็กอยู่ เหล็กมันโป่งไงเหล็กทาง
ฉลองจนตาบอดเลยนะ
จ้า
ปีใหม่
ค่ะ
อย่างนี้อยู่ปีเก่าดีกว่า
อืม นะ
อ้าว แล้ว พอกินพอใช้ไหมที่อยู่ทุกวันนี้
ก็พออยู่ได้ค่ะเพราะว่าข้าวกินกับแม่
อ๋อแม่อายุเท่าไหร่
แม่หนูหกสิบกว่าแล้วค่ะ
หกสิบกว่า
ค่ะ
แต่แม่ทำอะไร
แล้ว ขายขายของอยู่ตลาดเย็น
ขาย
ขายข้าวโพดต้ม
ก่อขายข้าวโพดต้ม
ถั่วต้ม
แล้วไปเอามาจากไหนถั่ว
แม่แม่หนูก็ฝากเขาไปซื้อฝากพ่อค้าแม่ค้าไปซื้อจังหวัด
แล้วเอามาต้มขาย
ค่ะ
ขายหมดทุกวันไหม
ก็พอได้ก็พอก็บางทีก็หมดมั่งเหลือมั่งนิดๆหน่อยค่ะ
ก็ยังพอมีรายรับ
ถ้าเหลือ ให้ได้ของแม่
เอามาซื้อกิน
ค่ะ
ถ้าโดยลำพังตัวเองพอไหม
หนูก็พออยู่ได้ได้มันไม่ได้ก็พออยู่ได้ค่ะ
เอ๊ะไปหาของเก่างี้มานานยัง
ก็อยู่หามานานแล้วค่ะ
คิดว่าจะรวยไหม
<laughs> ก็พออยู่ได้ค่ะเพราะหนูไม่ได้ พูดไม่ได้เรียนเท่าไหร่ <laughs> เราทำงานไม่ได้
อยากได้บ้านไหมหลังใหญ่ๆสักหลังอยากได้ไหม
<laughs> ก็อยากได้อยู่
อยากได้
<laughs>
อยากได้รถไหม
อยากได้ค่ะ
อยากได้ อยากได้ทองไหม
<laughs> อยากได้ค่ะ
อยากได้ อยากได้ทะเลไหม
อยากได้อยู่ค่ะ
โอ้โหอยากได้ทะเล งั้นก็ ถูกจับนะทะเลเนี่ยของราชการของของหลวงนั่นนะ
<laughs> แล้วก็งมหอยในคลอง
ฮะ
งมกินอยู่เรื่อยหอย
งมหอย
ถ้าในคลองมันติดคลองในคลองบางทีว่างๆก็งมหอย
แล้ว กลัวบาปไหม
กินได้ค่ะ
อ๋อกินได้
<laughs>
อ้าว
เออไม่พอดีไม่ได้ทำอะไรเก็บนี่บางทีก็ลงน้ำหนูงมหอย
เออ แล้ว ถ้าชาติต่อไปให้กลับมาเกิดเป็นคนอย่างเงี้ยเอาไหมเป็นแบบนี้อีกมาเป็นอย่างเงี้ย มาเป็นแบบที่เราเป็นอยู่เอาไหม เกิดใหม่แล้วเป็นแบบนี้อีกเอาไหม
ไม่ดีหรอกค่ะไม่อยากเป็นแบบนี้หรอก
ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่ค่อยมีตังค์ใช้ค่ะ
ไม่ค่อยมีตังค์ใช้
<laughs> บางทีก็ไม่ค่อยได้ก็เก็บเก็บได้บางทีก็ นิดหน่อย บางทีก็ไม่ได้วันนี้ได้หกสิบไม่รู้ไปเก็บอีก
ตอนนี้ถามก่อนว่าเข้าใจไหมครับว่า
มันจะได้อีกไหม
ความทุกข์
ค่ะ
กับความสุขเราเข้าใจ ชีวิต
ค่ะ
ยังไงบ้างครับว่าความทุกข์กับความสุขไหนบอกหลวงพ่อหน่อย
ก็
คำว่าความทุกข์เนี่ยชีวิตเวลาทุกข์มันเป็นยังไง
ก็ตอนเจ็บเนี่ยแหละค่ะตอนตอนเจ็บหนูนี่แหละตอนเจ็บตอน <laughs> ค่ะเจ็บเจ็บเยอะค่ะเจ็บตอนนั้นแต่ก็ว่า
นะ ตอนเจ็บ ตอนหมากัดเนี่ยนะ
มันถามแล้วหนูหายแล้ว
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่ไม่
ถ้าถ้าเราไม่ได้เจ็บกายนี่มันมีทุกข์อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
ค่ะ ก็ลำบากแล้วตอนเจ็บเลยเจ็บเยอะ
แล้ว แล้วเวลาหิวทุกข์ไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูมีแม่แม่อยู่
อ๋อมีแม่อยู่อ๋อแม่คอยดับทุกข์ให้
<laughs> ค่ะแต่พ่อหนูตายแล้วพ่อหนูเป็นโรคเบาหวาน
แล้ว
อยู่แค่แม่
และความสุขคืออะไรครับความสุข
แล้วก็ผัวใหม่ก็ ความสุขก็พออยู่ได้ค่ะ
ความสุขคือพออยู่ได้
ค่ะอยู่กับแม่พออยู่ได้
แล้วถ้าเกิดแม่จากเราไปทำไงอ่ะ
<laughs> อืมก็อยู่กับพี่พี่สาว
พี่สาว
พี่สาวอยู่
คิดไหมว่าวันหนึ่งแม่จะจากเราไปหรือไม่ได้คิดเลย
หนูหนูก็ไม่ได้คิดค่ะตอนนี้แต่พ่อหนูตายแล้วเป็นเบาหวานตาย แม่แม่หนูก็กินยาอยู่ยาเบาหวาน
สมมติว่า สมมติว่าตอนนี้ถ้ามีเงิน เงินหมื่นเนี่ย จะไปทำอะไรบอกหลวงพ่อหน่อยถ้ามีเงินหมื่นเอาไปทำอะไร
ซื้อจักรยุงจักรยานไหม
ซื้อจักรยานจักรยานซื้อไปทำไมลูก
<laughs> ซื้อขี่ไหม
ขี่ใหม่ แล้วคันเก่านี่มันเป็นไงลูก
ซื้อต่อเขามาค่ะขี่มันก็ดีมันก็จะพังอยู่เรื่อย
อ๋อจะพัง แล้วถ้าซื้อจักรยานแล้วยังมีเงินเหลืออีกตั้งหลายพันจะไปทำอะไรอีก
ก็ ไปเก็บไว้กับแม่
โอ้เกี่ยวกับแม่
ค่ะไว้แม่ใช้มั่ง
โอ้ รักแม่ไหม
ก็รักค่ะ
รักมากไหม
<laughs>
ถ้ามีเงินนี่จะเอาไปให้แม่ไหม
ให้ค่ะ
แสดงว่าแม่ แม่ดีมากเลยเนาะ
แม่หนูคนเดียวแต่ก็กินยาอยู่ทุกวัน ยาติดเชื้อพ่อหนูอยู่
กินยา อ๋อ
ยาเบาหวาน
ติดเชื้อเบาหวานจากพ่อ
จ้ะแต่พ่อหนูตายแล้ว
เบาหวานติดติดเชื้อด้วยเหรอ
ติดค่ะแม่หนูกินยา ฮะ
เบาหวานมันมันเป็นได้แค่กรรมพันธุ์แต่มันไม่ได้ติดเชื้อ
ค่ะ
อ่า แล้วหนูเป็นเบาหวานไหม
หนูไม่เป็นค่ะ เป็นแค่แม่
เป็นแค่แม่
ค่ะ
ไม่ได้ติดเชื้อนะ
ไม่ติดค่ะ
นอนอยู่ใกล้แม่ไหม
นอนอยู่กับแม่เลยค่ะ
โอ้ถ้าถ้าติดติดไปแล้วมันมันมันไม่เกี่ยวกับติดเชื้อเบาหวาน
ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะหลวงพ่อให้เงินหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
จะไปซื้อ
ซื้อจักรยานใหม่ค่ะ
จะ เหรอ
สองพันกว่าที่ตลาด
แล้วถ้าถ้าถ้าว่าถ้าเกิดได้สองหมื่นเนี่ยจะไปทำอะไร
ก็ เก็บเอาไว้
เก็บไว้
ค่ะ
แล้วจะไปให้แม่ไหม
ให้ค่ะ ได้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะให้แม่เก็บเพราะหนูอยู่กับแม่
ให้แม่ เอามาสองหมื่นไป ช่วงนี้ช่วง อยู่ในเดือนสิงหา
คุณเนาะขอบคุณท่านเจ้าคุณนะ
นะครับ
ขอบคุณท่านเจ้าคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่นี่นี่ใบละเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่ไม่รู้ค่ะ
นี่ฮะ
อ่ะบางพันค่ะ
ไม่เป็นพันลองนับ